สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวัน
โอ้ย80แล้วอ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ตรงกับวันสารทไทยนะคะ วันนี้ก็เลย มาทำบุญเนี่ยมาทำบุญตักบาตรกัน พี่ต่อยเขาโทรศัพท์มานี่พระมาแล้วนะคะ
พี่หนูขอโทษด้วยจ้ะ
มาแล้วค่ะ พระอาจารย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่บาตรกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวไม่ทำมาจากบาตรมาจากต้นไม่ได้ต้นพระ
มาแล้วค่ะ พระอาจารย์มาแล้ว อันนี้
เอ๊ะ เทียบไหน อะไร
นี่จะเอาไปไม่บน
อาจารย์จะพึ่งนะคะขอ double นะคะ อาจารย์ขอ
มองแล้ว
double หน่อย เตรียมมาหก เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่งไปด้วยค่ะ ขอ double เพราะว่าเตรียมมาหก
อ่ะมันจะไม่แตกเหรอ นึกว่าจะเอาใส่ไปในบาตรแล้วเละหมดแล้วเนี่ย
อาจารย์ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าจะใส่หมด เพราะว่าองค์สุดท้ายแล้ว องค์สุดท้าย
ใส่มามันก็ไม่ล้นหรอก
รอที่สุดเลยนะ
เอาใส่ช้าๆที่จะรีบไปไหน
คิดว่าเพื่อนจะรอ
สาธุ
เพื่อนจะรอ ค่ะทุกคน
เดี๋ยวพี่จะไปกุฏิเอามาเอามาหาลูกรู้ว่าหนูจะรีบไปว่าที่รถ
สอนไหมยมสอน
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หมดแล้วสาธุอนุโมทนาสาธุสาธุ จะไปไหนพี่ต่อย วันนี่เหรอ มาเรามาเดินมาทางนี้
มาสักแป๊บเมื่อกี้
ไป ตอนแรกคิดว่าไม่คนไม่เยอะนะคะทุกคน วันนี้คนมาทำบุญเยอะเลย
ไม่ให้บอกว่าพระรอให้บอกว่าพระงาม
<laughs> สวยพูดผิด <laughs> พูดไปแล้ว
พระงาม
<laughs>
พูดงาม
โอ้ยสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่ป้าสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะโตเป็นสาวแล้วคนสวยเห็นตั้งแต่ตรงเนี้ยตอนนี้โตเป็นสาวแล้วดูสิสวัสดีค่ะคนสวยโอ้โหมีพัดลมส่วนตำแหน่งด้วยนะคะ
อ้าวอยู่ตรงนี้เอง
ใส่บัตรเสร็จแล้ว number one เลยพี่ to be number one เลย เนี่ยโอ้โหทำสวยจัง ทำสวยเหมือนคนทำเลยนะ มา โอ้ยมาเรามาถ่ายรูปกันพี่ต่อย เรามาถ่ายรูปกันก่อนนี่เขาจะมาถ่ายรูปกัน
เขาเสียเอาห้องบอลเหรอ
เออเดี๋ยวเขาต้องเอาสิ
เอาแล้วใหญ่
ไงเดี๋ยวเขาต้องถ่าย เออมาเดี๋ยวเราต้องเข้าซีนกับเขามั่งดิ โอ้เขาไปแล้วอ่ะ
ไปนั่นแหละเดี๋ยวนี่จะไปกุฏิ
เออมาหนูยืนเผื่อหนูได้เข้ากล้องมั่ง โอ้ทำสวยนะเนี่ย พี่ปราไปได้อันนี้มาจากไหน นะ เขาไปได้มาจากไหนเขาไปได้มาจากค่ายไหม มาแล้วค่ะพระอาจารย์มากันแล้ว พี่ปาไปทำผมที่ไหน ไม่รู้แกทำสวยอ่ะ ในคนไหนอ่ะ แกมีร้านเหรอคะ ทำสวยนะเนี่ยหนูอย่าไปตัดมั่ง โอ้ยอย่าว่าเลยร่วงทุกคน มาถ่ายรูปกันหน่อย มาแล้ว มาอีกเดี๋ยวอาจารย์เห็นความสวยไม่ไหวต้องมาก่อนต้องมาต่ออีกเนี่ย
ขึ้นมาทางนี้
เอาพี่หนูจะไปทางโน้นแล้วนะขอบคุณนะอนุโมทนาสาธุบุญ มาทุกคน
เลย
ไปห้องน้ำนะเพื่อนมันบอกอยู่ผมอยู่ขาวอ้าว
อ๋อกุฏิเข้าไม่ได้พี่ล็อกค่ะ
ตักแล้วมองหาไปไหนวะ
เข้ากุฏิได้เปล่านี่ไปใส่หลังคาใส่ตู้เย็นได้ของวัด
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าตู้เย็นด้วยเหรอต้องเข้าตู้เย็นเหรอ
มันแข็ง
เอาวางไว้ข้างนอกก็ได้
เอาไว้ข้างนอกบนหลังตู้เย็น
ใช่
โอ้ยใหญ่มากเลยเนาะแบ่ง
เพราะว่าล็อกประตูไว้ ล็อกประตูไว้ข้างในโบสถ์เข้าไม่ได้เพราะพวกหนูก่อนไปพวกหนูล็อกประตูไว้
อ๋อนั่นแหละใครเข้าได้อย่าให้พี่ไปถึงที่เลย ท่านสมพงษ์บอกอาตมาดูอยู่ตะกี้บอกท่านเลยนะ
พี่หนูชอบผ้าถุงพี่มากเลยอ่ะ
ตรงไหนมันสาว
ก็นี่
สวยมาก
มาเลยนี่ ทำตาม
สวย
เออสวย
สวยมาก
ดูเด็กนะเห็นปะพอเข้าที่แล้วดูไม่ไอ้นี่เลย
คนใส่ก็สวยไงเลยสวย
มัน
เขาเรียกไม้แขวนดี
มันลงมากมองไม่เห็นอ่ะ
สวยไปจอไปทำ
นี่ค่ะบริเวณนะคะ บริเวณวัดนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากอันนี้ก็ป้ารุ่นเก่าแก่
เมื่อวานนี้ ไปซื้อน้ำมาไปกินข้าวที่แคนาไปเอา
โอ้ยอย่างนี้ก็พี่
เล็กๆกันนะ
เข้าไปห้องน้ำได้ใช่ไหม
ได้มีห้องน้ำ
แค่น้ำสองแก้ว
เดินเข้าไปแล้วมันอยู่ขวามือเลยครัวไปก็ขวามือ
วันนี้ก็เป็นวันทำบุญที่ คนไทยในอเมริกานะคะ มาร่วมกันทำบุญนะคะ บุญสารทไทยนะคะ ก็เนี่ยปกติคนจะเยอะมากนะคะ แต่วันนี้ คนค่อนข้างจะไม่ค่อยมากันเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ารู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เป็นวันอเมริกันฟุตบอลวันแรกแล้วคนเขาก็ ดูฟุตบอลกันสำหรับไอ้พวกฝรั่งนะคะ ที่เขามาซื้ออาหารนะคะ ปกติเนี่ยที่เนี่ยนะคะ ทุกคนรถนี่หาที่จอดนี่ยากมากนะคะ แต่วันนี้ก็รู้สึก ค่อนข้างเยอะแต่ไม่เยอะมากนะคะ ค่อนข้างบางตาเท่าที่เปรียบเทียบกับครั้ง ปกติที่ไม่มีฟุตบอลนะคะ ทุกคนดู บรรยากาศบริเวณวัดนะคะ ที่นี่วัดมงคลรัตนารามนะคะ ที่แทมปาฟลอริดาค่ะ
เดี๋ยวให้ป้าจอยไปลองก่อน
อาจารย์ก็ยัง บิณฑบาตอยู่นะคะ ตรงนู้นนะคะ วันนี้ คนไม่มาตักบาตรเยอะนะคะ ทุกคนดูเงียบเหงานะคะ คน ที่มารอซื้ออาหารก็ค่อนข้างเบาบางนะคะ ทุกคน อาที่รถจอดเยอะๆนี่คือคนเข้ามาซื้ออาหารนะคะ ทุกคนค่ะ รู้สึกวันนี้มันรู้สึกเงียบเหงาอะค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ขายอาหารนะคะ ปกติคนจะต่อคิวยาวเหยียด วันนี้ดูบางตามาก อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ขายพวกไอ้ของใส่บาตรนะคะ เห็นไหมทุกคนบางตามากปกตินี่แถวยาวเหยียดเลยนะคะเนี่ย คนไม่ค่อยเยอะค่ะวันนี้ มาเดี๋ยวจะเอาของไปเก็บไว้ในรถ ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ที่ขายอาหารนะคะ นี้เวลาจะซื้อนะคะ ก็มาจ่ายเงินตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนมหวาน สวัสดีค่ะคนสวย
สวยมากเลยค่ะวันเนี้ยสวยแบบมอมแมมเลยอ่ะ
สวยค่ะ
สวยแบบมอมแมมสวัสดีค่ะ
ขายขาดแล้วเหรอเนี่ย
จ้ะเนี่ย หมดแล้วของจะหมดแล้วเดี๋ยว
เหรอ
เปิดข้างบนแล้ว
อันนี้เป็นขนมแผนกขนมหวานนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น พวก appetizer แล้วก็ นี่เรามาดูปกติไม่ได้คนจะเยอะมากแบบนี้ วันนี้ดูบางตามาก อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปิ้ง เวลา มาก็จะมาเยอะ
กำลังจะว่าจะมองจะวางมันได้ไหม
ได้สวัสดีค่ะ อันนี้น้องเขาเป็นคนขายนะคะ
อันนั้นกล้วยทอดใช่ไหม
อันนี้คือกล้วยปิ้ง อันนั้นกล้วยทอด
มันคือ
มันทอด
มันทอด ครับกล้วยหมดครับ กล้วยหมดเพิ่งหมดไปเมื่อกี้
อันนี้คือมันทอดนะคะขอดูนะคะ นี่ค่ะก็จะใส่ถุงอย่างนี้นะคะมันทอด กล้วยน้องเขาบอกว่ากล้วยหมดแล้ว อันนี้เป็นพวกขนมหวาน ขนมหวาน ส่วนนี้ก็จะเป็นแผนก
ไม่
อันนี้คือ ผัดต่างๆอันนี้คือผัดไทยเอ้ยคนสวย เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะ นี่น้องจอยกำลังทำผัดไทยอยู่นะคะ สีสันแบบน่ากินมาก ผัดไม่ทันเลยนะทุกคนผัดไทยผัดไม่ทันเลย ขายดีมาก ผัดไปเติมเส้นไปนะคะเพราะว่าขายดีมากนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ต้มเส้นเนี่ยเส้นจะสุกไม่ทันนะคะเราต้องผัดไปต้มไปแล้วก็ผสมกันไป ดูลูกค้าใช่ ใช่เนี่ยลูกค้ายืนรอเห็นไหมคะเนี่ย ยืนรอผัดไทยนะคะเนี่ย พี่ชอบกระทะมากเลยอ่ะ
ในตำนาน
โอ้โห น่าจะมาจากเมืองไทยเนาะ
น่าจะ ถึงมันมาก่อนจอยอีกอะ
ใช่ไหมอ๋อกระทะนี้เกิดก่อนเราอีกดิ
มันมาก่อนจอย หมายถึงว่ามาที่วัดก่อนจอย
ดูสิทุกคนน่ากินมากเลยโอเคให้น้องจอยผัดไปนะเดี๋ยวไปดู แม่ค้ารายอื่นคือโบสถ์นะคะทุกคนค่ะ โบสถ์ที่เราไปตักบาตรนะคะเมื่อกี้นี้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นท่าน้ำ มาแผนกนี้คือแผนกเครื่องดื่มนะคะ น้องมนอยู่แผนกเครื่องดื่ม น้องมน
ไปลงเฟซบุ๊ก
จ้า น้องมนขายดิบขายดีนะคะ แผนกเครื่องดื่มนะคะน้องมนคนสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตลาดนัด ตลาดวัดนะคะตลาดขายอาหารวันอาทิตย์ที่วัดนะคะมงคลรัตนาราม อันนี้คือแผนกก๋วยเตี๋ยว นี่ทุกคนขายดีมากก๋วยเตี๋ยวนี่ดูคนชอบกินมากก็คือชอบกินก๋วยเตี๋ยวคนจะเยอะมากเลยนะคะ นี่คนรอซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอาหารที่ยอดนิยมนะคะขายดิบขายดี รอคิวกันยาวเหยียดนะคะทุกคนนี่แหละค่ะ เอามาให้ดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ศาลามาเข้ามาข้างในกันนะคะอันนี้ก็คือแผนกอังกะลุงนะคะทุกคน เนี่ยไปซื้อขากล้องที่เนี่ยอันที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่มั่นใจว่าซื้ออยู่เมืองไทยหรือเปล่า
น่าจะเมืองไทยในเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกอย่างเงี้ย หายาก
หรือไม่ก็สั่ง
ใช่และ ออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีอย่างนี้แล้วมันใส่ iPad ได้ด้วย เมืองไทยเรานะมันมีอะไรที่แบบทันสมัย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายคุณป้าคุณพี่ คุณป้าจ้าคุณป้าจ้าสวัสดีคุณป้านะคะ ฉันเพลอยู่นะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะพี่หนูไปขอบคุณนะหนูไปบ้านแม่จันจิลาพี่ต่อยบอกว่าพี่อยู่แถวนี้แถวอพอลโลบีช เขาบอกว่าเนี่ยบ้าน
ตอนนี้ไม่ย้ายไปไหนแล้วกำลังจะใส่ Impact Window
ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ไปแล้วตายอยู่ตรงนั้น
อยู่ที่นี้ดีที่สุดไม่ต้องงอนไม่ต้อง
เห็นหนูเดี๋ยวจะ add Facebook เห็นหนูชื่ออะไร
วันนี้เราจะมา
ทดสอบ1 2 3 4 ขอเจริญพร
ทำพิธีนะคะถวายกัณฑ์เทศน์กันแล้วก็ ทำบุญศาสตร์ไทยกันนะคะทุกคนค่ะ
คณะ ศรัทธาสาธุชนชาวลุงป้าทุกท่าน
ญาติโยมก็มา
ซึ่งใน ช่วงเวลาต่อจากนี้ เราก็จะได้เข้าสู่ พิธีทำบุญ
ได้แล้วได้แล้วเอาไปแจกคนอื่นต่อ อ่ะ ได้แล้วเขามีเขา
พอดี มีของมาแจก มีของมาแจกคนละหนึ่งห่อ ไม่ใช่คนละหนึ่งห่อคนละหนึ่งแถว ใครที่ยังไม่ได้ ใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวมารับคนละหนึ่งแถว ในหนึ่งแถวมีอยู่ หนึ่งแถวมีทั้งหมด6 ซอง6 ซองก็6แบงค์ แบงค์ละบาทแบงค์ละ2 บาท แบงค์ละ5 บาทแบงค์ละ10 บาทก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ญาติโยมจะใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วโยมจะเห็นต้นสีชมพูอยู่ฝั่งนั้น ต้นซากุระ ซากุระแทมป้า โยมจะเห็นต้นซากุระแทมป้า โยมติดเสร็จแล้วก็เอาไปแขวนไว้ที่ต้น แขวนไว้ที่ต้น ตอนนี้ก็ สมาธิทำใจเย็นๆร่มๆทำให้เย็นๆไปก่อน แต่มาลดแอร์ให้แล้วโยมไม่ต้องห่วงว่าจะร้อนอีกสักพักก็จะหนาว อีกสักพักก็จะหนาวไม่ร้อนแล้วอีกสักหน่อยก็จะหนาว ลดแอร์ให้แล้วโยมจะได้เย็นสบาย มี2 จุดทางด้านล่างหนึ่งแล้วก็ บนอาสน์อีกหนึ่ง อันนี้มอบตัวแทนให้ โยม ครูต้อยครูต้อยเชิญอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งให้ โยมดอกไม้เดินไหวใช่ไหมเอาไปตั้งตรงนั้น ไม่งั้นก็ตัวแทนเอา โยม แอล ไฟสวิตช์ไฟ2 อันที่หัว ระวังอย่าดับ ก็
ใจหมดเลย
ก็คงได้เวลาสมควร
โอ้ยเกือบเป็นโรคหัวใจ
ขอเจริญพรคุณโยมดอกไม้กับคุณลุง นอแมนจุด เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเอาใหม่ กลับตรงนั้น ประการราชนี
มีพระไตรก็ถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะได้สวดมาติกาแล้วก็บังสุกุลให้ญาติของเรา เอาสายสิญจน์มาก็ได้เอาต้นวางไว้นั่นแหละเอามาต้นเล็กพอ วางหน้าพระเทศ ตรงนี้ นะโยมคุณหมอเมื่อกี้เนี่ยเขียนชื่อ มีไหมมีอีกไหม ใส่ซองก็ได้โยมซองจดหมายชื่อนามสกุล ของญาตินะไม่ใช่ของเรานะ <laughs> เอาของคนตายนะคนเป็นอย่าเพิ่งเขียนนะ เดี๋ยวพระสวดไปร้อนไม่รู้เรื่องกัน โยมเอามาใส่เลยถ้าเขียนแล้วเอามาใส่ในถาดเนี่ยพระจะได้ทำพิธี
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โยม สำหรับในอาทิตย์หน้าวันที่ ใครที่เอาลูกมาอย่าลืมเอาลูกกลับบ้านนะโยมนะพาพ่อพาแม่กลับบ้านด้วยไม่ใช่เอามาปล่อยไว้วัดอาตมาไม่รับนะโยมนะ เอากลับบ้านไปด้วยสำหรับรูปถ่ายใครที่เอารูปพ่อรูปแม่ของตัวเองมาเอากลับบ้านไปด้วย โยมเล็กโยมสมจองโยมแหว ก่อนจะไปถอดเงินอยู่ต้นไหน ต้นซากุระไปนับให้ด้วยนะ โยมแขกโยมแขกโยมมน ยายแขกยายมนไปนับเงินต้นซากุระ นับแล้วมันได้น้อยก็ควักของตัวเองเข้าไปด้วยเพราะมาทีหลังมันยังไม่ได้กี่ต้นของเขาน่ะ ฮะ โยมแขกไม่ใส่แบงค์ร้อยก็ใส่เข้าไปนะมันยังไม่มีแบงค์ร้อย
ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเดินทาง กลับบ้านกันค่ะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ ผู้คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยว Poona จอดรถไปตรงนู้น เดี๋ยวจะเดินไปที่รถนะคะ โอ๊ยทำไมรถหนูเปิด โอ้ย พี่เห็นรถหนูเปิดนานได้ยังเนี่ย มัน
อ๋อไม่เพิ่งเดินมาเมื่อกี้เนี่ย
เหรอโอ้ยตายแล้วมันคงจะเปิดนานแล้วรถหนูเนี่ย
อ้าวคุณ เดี๋ยวคุณปูปะ
โอ้ my god
เราก็เพิ่งเดินมาเมื่อกี้
หวังว่าแบตเตอรี่หนูไม่หมดนะเนี่ย
เขียนบอกด้วยนะคะถึงแล้ว
ทุกคนท้ายรถเปิดไว้ โอ้ไม่น่า คงจะเปิดไว้นานแล้วด้วย เดี๋ยวดูซิอะไรหายมั่งเนี่ย แต่ดีหน่อยเราไม่มีอะไรมาก
สตาร์ทได้ไหมล่ะ
หนูกลัวแบตเตอรี่หมดเพราะเรานั่งอยู่ตั้งนานนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกข้างหลังอ่ะ ข้างหลังมันไม่อันตราย
โอเค มา